สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำให้ชมองค์นี้นะฮะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศจตุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลายนะครับ ด้านหลัง มี การเขียน รอสอสามสิบนะฮะ รอสอสามสิบก็หมายถึงว่า กรุงรัตนโกสินทร์หรือกรุงเทพสร้างไปแล้วสามสิบปีนะฮะ กรุงเทพมหานคร ได้สร้างดวงเมืองหรือสักการะบวงสรวงเสาหลักเมือง ในปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้านะครับ ก็ถือว่าเป็น ปีที่เริ่มต้นของกรุงเทพพระมหานครนะครับ รศสามสิบก็หมายถึงว่า กรุงเทพสร้างมาแล้วสามสิบปี ซึ่ง การที่จารึกด้านหลังลักษณะแบบนี้เพื่ออาจจะเป็นการระลึกถึง เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งในสมัยรศ สามสิบนะครับ พระยุคปลายเอกลักษณ์ก็คือเราจะเห็นเส้นกรอบกระจกหรือเส้นบังคับผิดนะครับ องค์นี้ก็โอเคนะเห็นด้านบนด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะฮะ ฐานสิงห์ จะเล็ก ปลายฐานเชิดขึ้นทั้งสองด้าน แอ่นตกท้องช้างเล็กน้อยฐานล่างสุดจะมี ร่องยุบตัวเป็นแนวยาวซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์นะครับ องค์นี้ ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก็เห็นชัดเจนก็คือมีรอยแตกทั่วทั้งองค์นะฮะ เส้นซุ้มก็มีการม้วนเข้านะครับ ด้านหลังตามขอบก็มีรอยปรินะฮะ แล้วก็เราจะเห็นร่องรอยของการลงรัก มาแต่เก่าก่อน เนื่องจากตามรอยแตกเราจะเห็นเส้นรักที่ฝังติดไว้นะครับ มาดูด้านข้างกันนะฮะขอบ มีรอยปริรอยแยกบ่งบอกถึงว่าพระองค์นี้มีการตัดขอบด้วยมือนะครับ ก้อนมวลสารก็ปรากฏเห็นชัดเจนนะฮะ ส่วนด้านใน ของพระก็ชัดเจนพอสมควรนะฮะ ลักษณะของ พิมพ์ทรงก็งดงามนะฮะแกะได้ละเอียดปราณีต นะครับ เรามาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกระขายสูงด้านหลังนะฮะ ตรงนี้เป็นบริเวณที่เขียนรศสามสิบนะฮะ ในพื้นที่ส่วนที่สูงคือตรงนี้นะครับเราจะเห็นมวลสารซ่อนอยู่ในเนื้อนะฮะ เราเห็นร่องรอยของลักเก่าที่ยังหลุดไม่หมดนะฮะ เราเห็นเส้นลักที่ฝังติดตามรอยแตกนะครับ ภาพนี้ เราจะเห็นผลึกแคนไซต์นะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็แสดงว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค และก็ไม่ผ่านการเช็ดการล้างไม่ผ่านการใช้บูชานะฮะ อันนี้ตามรอยแตกก็มีการมีเว้ามีแหว่งตามธรรมชาตินะครับ พระองค์นี้แม่เหล็กน่าจะดูดติดแรงนะฮะเพราะว่าเราเห็นกลุ่มเหล็กตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น พวกว่านนะฮะ ตำแหน่งนี้ก็เป็นลักษณะของลักเก่าที่ยังหลุดไม่หมดนะฮะ ฝั่งนี้ก็มีผลึกแคนไซต์ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นพระที่มีความเป็นธรรมชาติสูง สมัยก่อนนะที่ยังไม่มีกล้องกระขยายสูงแบบนี้ไม่มีความรู้ในเรื่องของ ทางด้านธรรมชาติวิทยาและก็หลักวิทยาศาสตร์ เราเห็นผลึกแคนไซต์ที่เป็นเม็ดเล็กๆก็เราก็นึกว่า เป็นพระธาตุเสด็จนะครับ แต่เมื่อมีกล้องกำลังขยายสูงแล้วมีความรู้ในเรื่องของธรรมชาติวิทยาและก็มีความรู้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์แล้ว เราก็สามารถระบุได้ว่า ลักษณะแบบนี้ก็คือผลึกแคนไซต์ซึ่งเกิดจาก เนื้อปูนของ พระสมเด็จนะครับ เจอแบบนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะต้องรีบเก็บเลยนะครับเพราะว่า มีความเก่า มีธรรมชาติชัดเจนนะครับ อีกทั้งมีการลงรักมาแต่เก่าก่อน ก็มีโอกาสแท้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะว่าการลงรักของพระสมเด็จถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆัง ซึ่ง คนโบราณท่านได้คิดวิธี ที่จะถนอมเนื้อพระรักษาเนื้อพระให้อยู่คงทนถาวรไปนานๆนะครับ ถ้าองค์ไหนมีลักแดงนะฮะก็ถือว่าเป็นพระสำหรับของเจ้านาย ยิ่งมีการลงรักปิดทองล่องชาติด้วยก็ถือว่าเป็นลักษณะของ พระที่สร้างให้เจ้านาย ของชนชั้นสูงโดยตรงนะครับ ภาพนี้เราจะเห็นเส้นลักนะฮะ จะเห็นร่องรอยของจุดดำจุดแดงอยู่ในเนื้อนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของดินกำแพงนะฮะ มีเศษทองคำด้วยนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของทองคำเปลวที่ ผสมอยู่ในมวลสารนะครับ พระองค์นี้การเก็บก็ไม่น่าจะเก็บไว้ในหีบนะฮะน่าจะเก็บไว้ใน ลักษณะของพื้นที่เปิดนะฮะอย่างเช่น เพดานโบสถ์หรือในเจดีย์ นะฮะ เนื่องจากเราเห็นความเก่าเห็นขี้ฝุ่นขี้ผงที่ลงไปเกาะจับติดนะครับ ภาพนี้เป็นหัวไหล่ซ้ายนะฮะ เนื้อก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ไหล่ซ้ายรักแร้ซ้ายจะบางกว่า ด้านขวานะครับ รูปนี้เป็นรูปของเส้นซุ้มด้านบนซ้ายนะฮะ เราจะเห็นสีของน้ำลักที่ยังเกาะจับติดอยู่นะฮะ เห็นร่องรอยของมวลสาร เห็นร่องรอยของลักที่ยังหลุดไม่หมด สีบนเนื้อพระสมเด็จนะฮะ ส่วนใหญ่จะเกิดจาก น้ำลักที่คุมไว้ แล้วก็เกิดจากสภาพแวดล้อมในที่เก็บนะฮะ นอกจากพระสัตตสรินะฮะที่เป็นพระที่สีเดียวทั้งองค์ จะมีการผสมสี จากพืชลงไปในมวลสาร เพื่อให้ได้สีที่ต้องการอย่างเช่นสีดำสีฟ้า สีแดงนะครับ พระสัตตสริ ก็ถือว่าเป็นพระที่สร้างสำหรับ ให้คนเกิดแต่ละปีหรือเกิดแต่ละวัน เลือกใช้บูชาตาม ดวงชะตาของตัวเองนะครับ ภาพนี้เป็น เส้นซุ้มด้านขวานะฮะ ในเนื้อเราเห็นจุดดำจุดแดงนะฮะ เห็นรอยแตกเก่า เห็นลักษณะของเหล็กนะครับ เนื้อมีความแกร่งนะฮะ แต่พื้นผิวก็มี ความแห้งสนิทนะครับ บ่งบอกถึงความเก่า ภาพนี้เป็นฐานล่างสุดนะฮะ องค์นี้ฐานล่างสุดค่อนข้างจะแปลกนะ ก็คือ ค่อนข้างจะเล็กแล้วก็มี ร่องตรงกลางยาวไปเลยคล้ายๆกับพิมพ์เส้นด้ายนะครับ ปลายฐานด้าน ซ้าย ดูอย่างนี้ก็เหมือนจะเป็นปลายฐานที่เปิดไว้นะครับ เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะครับ บนพื้นผิวก็มีขี้ฝุ่นขี้ผงต่างๆเราไปเกาะจับติดบ่งบอกถึงความเก่า อันนี้เป็นลักษณะของเหล็กนะฮะ ภาพนี้เป็นหัวฐานสิงห์ด้านซ้ายนะครับ ภาพนี้เป็นหัวฐานสิงห์ด้านขวานะ พิมพ์นี้ ที่เราดูนะ จะสังเกตเห็นว่าเส้นสายต่างๆค่อนข้างจะตื้นและเล็ก ภาพนี้เป็นหัวเข่าขวานะฮะ ค่อนข้างจะเล็ก รูปร่างของพระบาทซ้ายก็ยังเห็นไม่ค่อยชัดเจนนัก แต่ลักษณะของหน้าแข้ง ซ้ายค่อนข้างจะโอเคนะ ก็คือมีความเล็กคม ภาพนี้เป็นหัวเข่าซ้ายนะฮะ ตรงนี้เป็นลักษณะของเส้นชายจีวร เม็ดนี้เป็นดินกำแพงนะฮะตรงวงแขน วงแขนก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะเส้นสายขยุกขยิก ก็ถือว่าโอเค ตรงบริเวณหน้าท้องเราเห็นเหล็กที่ไม่เป็นสนิมนะฮะ ส่วนจุดนี้เป็นเหล็กที่มีสนิมนะครับ แสดงว่าพระองค์นี้ผสมเหล็กสองแบบนะฮะก็คือเหล็กน้ำพี้แล้วก็เหล็กไหลเงินยวง อันนี้ก็เป็นเหล็กนะฮะ ภาพนี้เป็น หน้าอกนะฮะ มีรอยแตกมีเส้นลักฝังติดอยู่ ซอกแขนก็ไม่ค่อยจะลึกเท่าไหร่นะครับ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มนะฮะ มี เหล็กไหลเงินยวงบริเวณเส้นซุ้ม ตรงตรงนี้เป็นพระเกศนะครับ อันนี้เป็นเหล็กที่เป็นสนิม พระพักตร์หรือใบหน้า ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ มีจุดดำจุดแดงซ่อนอยู่ในเนื้อส่วนที่ลาดเอียงเราจะเห็นสีของน้ำลัก ที่ยังติดอยู่นะครับ เรามาดูองค์พระองค์จริงด้วยกล้องกระขยายสูงไปพร้อมๆกันนะฮะเริ่มจากพระพักตร์หรือใบหน้า เราจะเห็นว่าในเนื้อมีจุดดำจุดแดง มีร่องรอยของ เส้นลักนะฮะ มีร่องรอยของเหล็กไหลเงินยวง พระศอกหรือลำคอไม่ปรากฏให้เห็นนะฮะ พิมพ์ค่อนข้างจะตื้น หน้าอกก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีการเซตตัว อันนี้เป็นเหล็กที่เป็นสนิมนะฮะ ซอกแขนค่อนข้างจะตื้นนะครับ เนื่องจากเป็นลักษณะ ของแม่พิมพ์ วงแขนก็เป็นธรรมชาตินะฮะมีขยุกขยิกมีรอยแตก มีเว้ามีแหว่งนะครับแต่เส้นสาย ก็ยังไม่ขาดนะฮะก็ถือว่าเป็นพระที่ยัง คงความสมบูรณ์ เข่าซ้าย หน้าแข้งซ้าย หัวเข่าขวา เราเห็นดินกำแพงปรากฏอยู่ ตรงนี้นะครับ ฐานบัวก็ค่อนข้างจะเล็กนะฮะ ลักษณะพิมพ์แบบนี้บางคนก็เรียกว่าเป็นพิมพ์เส้นด้ายใหญ่นะครับ เนื่องจาก ฐานล่างสุดนะฮะ จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับพิมพ์เส้นด้ายนะครับ มวลสารก็ค่อนข้างจะโอเคนะฮะ เพราะว่าเราเห็นทองคำ เห็นจุดแดงจุดดำ เห็นเศษถ่าน เศษลัก เศษว่าน เห็นกลุ่มของเหล็ก ทั้งเหล็กไหลเงินยวง แล้วก็เหล็กน้ำพี้นะครับ ลักษณะนี้เป็นเหล็กไหลเงินยวงนะครับ ที่เราเห็นสีน้ำตาลแบบนี้ก็เป็นลักษณะของน้ำลักที่เกาะติดไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะฮะ แล้วก็ หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ ด้านหลังเราจะเห็นร่องรอยของเศษลักเศษว่านชัดเจนนะครับ ตลอดจนพวกกลุ่มของเหล็ก น้ำพี้นะครับ เส้นลักที่ฝังติดอยู่ก็มีทั้งสีเข้มสีอ่อนนะฮะ ผมบอกว่าการหลุดล่อนของ ลักการแตกของ เนื้อพระแตกต่างกันไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดู จุดที่เราเห็นผลึกแคนไซต์นะฮะ ตรงนี้เป็นเลขศูนย์นะฮะ ที่เราเห็นสีค้ำๆที่เป็นพื้นที่ส่วนที่ต่ำ ที่เราเห็นใสๆแบบนี้เป็นพื้นที่ส่วนที่สูงนะครับ อันนี้เป็นดินสีฟ้านะฮะ ตามขอบก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ มีรอยปริรอยแยก มีผลึกแคนไซต์ เนื้อมีความแกร่งเหมือนหิน เนื้อจริงๆเป็นสีขาวนะฮะ ที่เราเห็นเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ก็เนื่องจากน้ำลัก ที่คุมไว้นะครับ ตอนนี้เราปรับโฟกัสให้ใกล้มาอีกนิดนึงนะฮะ เพื่อจะให้เห็นรายละเอียด ต่างๆที่ซ่อนอยู่ในเนื้อพระนะฮะ ประเภทจุดดำจุดแดงเล็กๆนะครับ พระองค์นี้มวลสารค่อนข้างจะเล็กนะฮะ แสดงว่าการบดมวลสารอาจจะใช้เครื่องมือบดยา นะครับ เป็นลักษณะของพระยุคปลายนะครับ เนื้อในเป็นสีขาวนะฮะ เดี๋ยวจะ โฟกัสลงไปตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะที่ เกิดจากธรรมชาตินะฮะ อันนี้เป็นเหล็กนะครับ เมื่อเราเจอพระสมเด็จที่มีลักษณะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูง ก็ต้อง พิจารณาดูนะฮะ เพราะว่าเป็นพระที่ ถูกต้องตามหลักวิชานะฮะ ก็คือมีความเก่ามี ธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตาม ลักษณะของธรรมชาติวิทยานะครับ อันนี้เป็นผลึกแคนไซต์นะฮะ เจอแบบนี้ก็ต้องรีบเก็บนะฮะ เนื้อมีความแกร่งนะครับ เนื้อจริงๆเป็นสีขาว ตอนนี้เรากำลังลงไปหา ตำแหน่งที่จะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์นะฮะ ก็ตรงบริเวณมุมด้านล่างนะครับ เราลงจะหยดตำแหน่งนี้นะฮะ ตอนนี้เราหยดน้ำยาลงไปแล้วนะฮะ น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดบนพื้นผิวนะฮะ ไม่กระจายหายไป ถ้าเป็นพระใหม่พระเรซินพระปูนพลาสเตอร์ เวลาหยดน้ำยาลงไป น้ำยาจะไม่เกาะเป็นเม็ดแบบนี้นะฮะ จะไหลกระจายไปตามพื้นผิว นะครับ จากนั้นเราก็เห็นว่ามีฟองอากาศขึ้นมา ถึงแม้จะหยดลงไปเพียงไม่กี่วินาทีนะครับ ก็เป็นที่พิสูจน์ได้ว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระเป็นปูนเปลือกหอย ซึ่งตรงกับตำรับตำราโบราณที่ครูบาอาจารย์ท่านเรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้น เมื่อเราพิสูจน์แล้วเราก็ต้องถ่ายรูป แล้วก็เช็ดน้ำยาออกนะครับ ตอนนี้เรากลับมาดูด้านหน้ากันต่อนะฮะ เรากำลังดูเส้นซุ้มด้านขวาขององค์พระนะฮะ อันนี้เป็นดินกำแพงนะฮะ อันนี้เป็นจุดดำจุดแดง อันนี้เป็นลักที่ยังหลุดไม่หมดนะครับ เนื้อของพระสมเด็จ เป็นปูนเปลือกหอยนะฮะ ดังนั้นต้องมีรอยแตกนะครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติของ ปูนเปลือกหอยนะครับ เมื่อมีรอยแตกนะฮะ เส้นลัก ก็จะฝังติดลง เพราะว่าพระสมเด็จนี้เคยถูกลงรักไว้นะฮะ จากนั้นปูนก็งอกขึ้นมาทับ นะครับ ทำให้สีของลักเจือจางลงนะครับ ส่วนรอยแตกใหม่สีก็จะเข้ม รอยแตกเก่าสีก็จะจางนะครับ อันนี้เป็นเหล็กนะฮะ พระสมเด็จองค์ไหนที่ผสม เหล็กน้ำพี้เหล็กไหลเงินยวงนะฮะก็ จะโดดเด่นในเรื่องของการป้องกันอาวุธแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ องค์ไหนที่มีทองคำลอยให้เห็น ก็แสดงว่าโดดเด่นในเรื่องของโภคทรัพย์ ความร่ำรวยนะครับ อีกทั้งในมวลสารจะผสม ผงพิเศษผงพุทธคุณนะฮะ ก็มีพระพุทธคุณโดดเด่นหลายแบบทั้งอำนาจทั้งเมตตาบารมีนะครับ ทั้งโชคลาภค้าขายนะครับ แต่ถึงแม้ จะมีพระพุทธคุณโดดเด่นอย่างไรถ้าคนที่ใช้บูชา ไม่มีศีล ไม่มีทานนะฮะแล้วก็ไม่ฝึก นั่งสมาธิกำหนดลมหายใจเข้าออก ชีวิตก็ จะไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะฮะแต่ถ้ามีทานศีลภาวนา ชีวิตก็จะประสบความสำเร็จ นึกสิ่งใดขอสิ่งใด ก็จะสมประสงค์นะครับ พื้นผิวนะฮะก็มีรอยแตกทั่วทั้งองค์นะฮะ มีคราบไคลความเก่าลงไปเกาะจับติด พระสมเด็จองค์นี้นะฮะเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ เกศจตุซุ้ม หรือบางท่าน จะเรียกพิมพ์นี้ว่าเป็นพิมพ์เส้นด้ายใหญ่นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่มีความ งดงามนะฮะ มวลสารจัดจ้าน พระคุณโดดเด่นนะฮะซึ่ง เมื่อใช้บูชาแล้วก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้ก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ